สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ว่าจะมาขายดีนะครับ ราคา 14,000 บาทนะครับ ก็ขายแบบโอนกรรมสิทธิ์ไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ID ราคา 14,000 บาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ จะเป็นตัวเลเวล 130 ครับ VIP V6 แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูของในตัวกันนะครับ ก็จะมีปืนหลักทั้งหมด 16 กระบอกนะครับ ที่เป็น 8.5 ดาวนะครับ ก็ที่ถือจะเป็น WC 8.5 ดาวครับ มี Arthur Fade มูหลาน Lion Heart มี Hero Wait of the อะไรเนี่ย Ward of the Emperor อะไรพวกนี้นะครับ Armor God พวก Wait of หัสดินเนี่ย Saint Divine เนี่ย คือปืน 8.5 ดาวอะ มีทั้ง 16 กระบอกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทั้ง สายมัมมี่ บอมแมท PVE หรืออื่นๆนะครับ คือตัวนี้ซื้อไปแล้วไม่ต้องเติมเพิ่มเลยนะครับ คุ้มมากนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าซื้อมากะจะไม่เติมอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ของครบแล้วนะครับ ทั้งปืนทั้งของ โอเค เนี่ยปืนหลักก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาครับก็ จะเป็นในส่วนของปืน sniper นะครับ นี่ก็มีปืนสไนเดดไลท์ครับสไนฮาร์เดดวอเตอร์แพทเทิร์นนะครับ World Hunter Thunder ครับ อันนี้เอาไปยิงมัมมี่แรงมาก บอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ฮาร์เดสเนี่ย ไอพวกปืนฮาร์เดสอ่ะ ถ้าเอาไปยิงมัมมี่อะแรงนะครับ ทั้ง 2 กระบอกเลย แล้วก็มีปืนสไนเลเวล10ด้วยนะครับ มี War Hunter ด้วย ถาวรครับ ปืนอย่างเก่า เนี่ย ปืนหลักก็มีเนี่ย Assault Rifle เนี่ย ปืน HK อย่างเงี้ยนะครับ ปืน EBR เนี่ย ปืนโปรโมชั่นก่อนๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปืนเซลลิงด้วยกับปืนราฟาเอลครับ เนี่ยสายบอมแมทชอบเลย แล้วก็พวก Flashpoint แล้วก็อะไรอีกอะที่สายบอมแมทชอบเล่นกันอะ หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ผมเอาแค่หลักๆ แล้วกันที่แบบว่าสายบอมแมทเขาชอบเล่นกันนะครับ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ลูกซองครับ ก็มี ลูกซองใช้จ่ายพวก 400,000 GP อะไรเงี้ย ลูกซอง EVO กระสุนไม่จำกัด ลูกซองโลกิ ลูกซองพิษอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มี EX รุ่นแรกด้วยครับ EX รุ่น 1 8 ดาวถาวรครับ โอเค ต่อมาปืน submachine gun นะครับ มีปืนเจิ้งกวนครับ Broken Space นะครับ ปืนนี้เป็นปืนสายบอมแมทนะครับ ปืนนี้ดีจริงนะ มีปืน X Cyberpunk ด้วยครับ แล้วก็พวกปืน Unreal Magic Universe นะครับ ปืนนี้เล่นบอมแมทก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากเขาจะโนนะครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ต่อมาครับ L Machine Gun ก็มีปืน Golden Garuda ครับ เอาไว้ลงด่านหุ่น 3 ได้นะครับ แล้วก็มีปืน AF ถาวรนะครับ แล้วก็พวกปืนบอม มีปืนบอม GG มีปืนเลเซอร์ มีปืนบอม 8 ดาวเติม 3,299 บาทนะครับ แล้วก็มีบอมรัวตัวนี้นะครับ ถาวร โอเค WC 8.5 รีวิวไปแล้วมั้ง ช่างมัน แล้วก็อาวุธรองครับ มีธนู 8.5 ดาวครับ เอาไว้บั๊กได้นะครับ ยิงโคตรแรงนะครับ มีปืนพก 8.5 ที่เหลือก็ของปกตินะครับ ที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ นี่มีปืนพกระเบิดด้วยครับ เอาไว้บั๊กกับปืนหมอก อาวุธระยะประชิดครับ ก็มีหมัดปลาได้นะครับ 8.5 ดาวนะครับ มีมีดเสือขาวนะครับ 8.5 ดาวถาวร แล้วก็มีดหมุนครับ ถาวรเหมือนกัน มีดปลาถาวร มีดน้ำแข็งถาวรครับ แล้วก็มีมีดฉินด้วยนะครับ มีดฉิน8 ดาวนะครับ แล้วก็มีพัด 8 ดาวนะครับ ใช้จ่าย 400,000 GP นี่แล้วก็มีมีดอาร์เธอร์ด้วยนะครับ มีดอาร์เธอร์ถาวรเหมือนกัน มีค้อน damage 10,000 มีดมู่หลาน มีดเจิ้งกวน อะไรพวกนี้ครับ มีหมดเลย อันนี้เป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีของเก่านะครับ ส่วนด้านหลังก็น่าจะเป็นพวกของแจกนะครับ เนี่ยหลักๆก็มี 8 ดาว 8.5 ดาวเน้นเน้นๆน่ะ คือแน่นจัดอะตัวเนี้ยนะครับ ส่วนระเบิดก็มีระเบิดฟิกโซ มี watermelon ครับ แล้วก็มีรถบังคับเอาไว้บักด่านหุ่นสารได้นะครับ ระเบิด shock bomb ใช่ปะเออ shock bomb มี JD 8 ดาว เอาไว้บักเล่นในโหมด PVE นะครับผม แล้วก็ปืนพกหลัก ไม่ใช่ดิพกที่ใส่ไว้ตอนนี้ก็จะมีเป็นปืนพก 8.5 ดาวถาวรครับ มีธนู 8.5 ด้วยครับ Rice Rainbow ครับ 8.5 ดาวถาวรเหมือนกัน โคตรดีนะครับ มีดอันนี้เป็นมีด Dynamic Baseball นะครับ เป็นกระบองเนี่ยไม้แบตนะครับ ข้างในนี้น่าจะถาวรหมดเลย แต่ว่าผมไม่เอาออกมาแล้วกันมันรกคลัง แล้วก็มีระเบิดโค้กถาวรนะครับ แม่งบั๊กนะครับ ส่วนในที่เหลือพวกนี้น่าจะถาวรเหมือนกันโอเคไว้ก่อน แล้วก็มีชุดเซตครับ ชุดเซต God อยู่หนึ่งอัน อยู่หนึ่งตัวหนึ่งชุด ชุดอะไรวะเนี่ย ชุดโกลเดอร์บวก5ก็มี ชุด God มี2ละ มี2อ่ะ มี3ละ มี4ละ โอเค มีชุด God ทั้งหมด4นะครับ แล้วก็ที่ใส่อยู่ตัวผู้ชายครับเป็น5ครับ แล้วก็ศีรษะบนล่างครับ ก็จะเป็นพวกเซตไอดอลนะครับ ถาวร ปีกนะครับ ก็จะตามที่เห็นเลย นี่มีปีกอันนี้ด้วย ปีกมัมมี่ อันนี้ bug damage ครับ หลายๆคนอยากได้มากเลยปีกตัวนี้แม่งน่ารักดีนะครับ ผมยังอยากได้เลย โอเค ส่วนหัวครับ ก็มีโบครับ โบ bug วิ่งถาวรครับ หน้ากากก็มีหน้ากากหนวดครับ อันนี้ดีครับ วิ่งบวก1แล้วก็การระเบิดแฟลชจากเพื่อนร่วมทีมครับ สายบอมแมทชอบนะครับ ถุงมือ มีถุงมือดากอนเอเรียครับ อันนี้ bug วิ่งครับ ถาวรครับ มีปากไอ้นี้ด้วยดอกกุหลาบ สีเหลือง อันนี้ไม่ bug วิ่งครับ น่าจะไม่ bug วิ่งนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแหวนแหวนถาวร ไอเทมก็ทั่วไปครับ ที่ทุกคนเขามีนะครับ พวก personal data card effect card อย่าง spare water อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเพศครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อใกล้หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นพวกท่าเต้นถาวรครับ มีปานามา มีมัมมี่ด้วย โอเค แล้วก็โข่งอีก 1,500 ครับ ที่เหลือไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ชิ้นส่วนไม่มีแล้ว สัตว์เลี้ยง skill สัตว์เลี้ยงไม่มีแล้ว มีอยู่แค่นี้ครับ อุ้ยแต่ว่า skill bug โคตรเยอะ 28 อันนะครับ เดี๋ยวมาดูของที่ใส่ดีกว่าของตกแต่งที่ใส่อยู่ตอนนี้ครับ ก็มีส่วนหัวครับถาวรครับ อันนี้หลอมไอเทมมานะครับ อันนี้น่าจะเติมหลอมมามั้ง ผมจำไม่ได้ละ นี่ ชุดเซ็ตศีรษะบนล่างของไอดอลเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ชุดเซ็ตถาวรถุงมืออันนี้ก็ถาวรกำไลถาวร แล้วก็มีปีกนี้ด้วยครับ ปีกอะไรวะเนี่ย Phoenix Wing เหรอ ปีกเนี่ยคือนานจัดแล้วปีกเนี่ยผมว่ามันสวยนะปีกเนี่ยมีด้วยถาวรครับ ส่วนไอเทมก็พวก effect card Personal Data Card ถาวร title สงกรานต์อันเนี้ย bug วิ่งครับ วิ่งไวมากถาวรครับ มี 888 ถาวร แท็กวิ่ง วิ่ง 5 ถาวร โอเค ผมว่าในส่วนของพวกอาวุธปืนน่าจะหมดแล้ว ไม่น่าจะมีแบบตกหล่นนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสัตว์เลี้ยงดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สัตว์เลี้ยง 8 ดาว มีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มีสัตว์เลี้ยง 8 ดาวทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีสัตว์เลี้ยงแพนด้าครับ อันเนี้ยสายบอมแมทชอบนะครับ ชอบเพราะอะไร เพราะว่ามันกันระเบิดฝั่งตรงข้ามได้ 1 ครั้งนะครับ แม่งโคตรดีเลยนะครับ skill ก็เนี่ยตามที่เห็นเลยครับ ทั่วๆไปนะครับ คงไม่มี skill อะไรแปลกๆมา แต่ว่าไอสองบนอันล่างอ่ะ อันเนี้ยมันเป็น skill ติดตัวของสัตว์เลี้ยง 8 ดาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ตายแล้วไม่มีนะครับ เอ้ยมีนี่หว่าไอสัตว์ไม่มี ไม่มีได้ไง มีนะครับ มีแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวทักเพจผมมาได้เลยนะครับ ขาย 14,000 ครับ โอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับ โอนเป็นเจ้าของ ID ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ทักเพจไปได้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันเลยครับผม ไว้เจอกัน